สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกคนครับทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันนะครับ อันนี้อยู่ในมือผมนี่คือรายชื่อ สมาชิกที่ลงชื่อตั้งแต่มื้อคืนเป็นต้นมาเนาะครับผม อยู่ในนี้ครับ ผมเอาลงนี่เทิงเบิดเทิงม้วนนะครับผม ผมจะจับมือนี้หารายชื่อนะครับผม หารายชื่อเพื่อที่จะรับเหรียญ ในหารายชื่อนี่ผมยังบ่บอกว่าสิได้เหรียญทองเอ่อสิได้เหรียญทองแดงร่มดำทองแดงผิวไฟ เหรียญฝาบาทเหรียญปากกา อ่าหรือว่าปิดตาเนื้อทองแดงปิดตาเนื้อนวะนะครับ ผมจับหารางวัลแล้ว หลังจากนั้นผมจังที่ไปจับว่าสิได้เนื้อหยังในหารางวัลนี้นะครับผมแต่ที่แน่ๆในรายชื่อทั้งหมดทั้งมวลนี้จะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลใหญ่ๆครับก็คือเหรียญเนื้อเงินหนึ่งเหรียญ แล้วก็เหรียญ พระปิตาเนื้อนวะหนึ่งองค์ แล้วก็เหรียญเนื้อทองแดงอีกหนึ่งองค์ซึ่งเป็นสามองค์เป็นชุดหนึ่งหนึ่งครับไว้ให้พี่น้อง ชุดหนึ่งครับผมเอามาจับกันแล้วกันครับอันดับ ผมจะจับออกทึ่งหาใบนะครับอันนี้คือใบแรกครับผม อันนี้คือใบที่สองครับผม อันนี้คือใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้าครบห้าแล้วครับในครบห้านี่ผมก็ยังเก็บไว้เพราะว่าผมเสียไว้จับรางวัลใหญ่ๆเรื่อยๆครับผม มาเบิ่งครับผมในหาคนนี้ใครแน่ คุณสราวุธแสนพรหมครับผมสราวุธแสนพรหมครับสราวุธแสนพรหมเด้อคนที่หนึ่ง เดี๋ยวคนที่สอง อริยาค่ำชนะท่องครับผม คนที่สองครับ คนที่สาม อนุชาจุติ กิจเดชาครับผม คนที่สามครับ แล้วคนที่สี่ อภิชาติถาวรมงคลครับผม ยินดีนำสุขคนแล้วก็แล้วกันครับผม คนที่หาคนสุดท้ายเนาะครับผม บิ๋ม บิ๋มเลือยังบลูครับนานันเลิศครับผมกะยินดีกับทุกคนแล้วครับผมต่อไปผมกะจะมาจับ อ่า ว่าสิได้ พระปิตา รุ่นแรกหรือว่าสิได้เหรียญเมตตาเจ็ดซีเนาะเหนืออีหยังเนาะครับผมเป็นอันว่าติดตามครับ อยู่ในขันน้อยๆใบนี้นะครับ จะเป็นจำนวนเนื้อเหรียญเนื้อเนื้อเหรียญที่ไว้แจกมื้อนี้นะครับผม บ่ว่าจะเป็นทองแดงผิวไฟทองแดงร่มดำเนื้อฝาบาทเนื้อปากกานะครับจะอยู่ในนี้นะครับผม แล้วก็ปิดตาเนื้อทองแดงกับปิดตาเนื้อนวะก็อยู่ในนี้ครับเพราะว่าผมจะเขียนไว้ก็คือเป็นเนื้อ ว่ามื้อนี้หาองค์จะได้เป็นเนื้ออิหยังนะครับ จับขึ้นมาแล้วครับผมอยู่ในมือผมใบนี้ พี่น้องกะติดตามกันแล้วกันนะครับผม วันนี้แจกปิดตาเนื้อทองแดงครับหาองค์ครับผม ปิดตาเนื้อทองแดงครับหาองค์ เป็นนั้นว่าติดตามรายชื่ออยู่ใน กระทู้กันแล้วกันนะครับผม siriwat chaikaew ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามครับ